พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ เป็นพิพิธภัณฑ์ชาติพันธุ์วิทยา และศูนย์กลางการศึกษา การอนุรักษ์ และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่ และของภาคเหนือตอนบน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ปัจจุบัน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ ได้รับการปรับปรุง ทั้งเนื้อหาการจัดแสดง อาคารสถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในพิพิธภัณฑ์ ให้สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจยิ่ง พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนา จัดตั้งขึ้นโดย สำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ได้ดำเนินการอนุรักษ์เรือนโบราณของล้านนาขึ้น เพื่อทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ปัจจุบันได้อนุรักษ์และรวบรวมเรือนโบราณประเภทต่างๆ ไว้จำนวนเจ็ดหลัง เพื่อให้เป็นแหล่งรวบรวมและเผยแพร่ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑ์แหล่งเตาเผาอินทขิล ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด บ้านสันป่าตอง ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง เป็นบริเวณขุดพบแหล่งเตาเผาอินทขิลเมืองแกน ซึ่งนับว่าเป็นการค้นพบที่สำคัญ ทั้งทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี เพราะเป็นการยืนยันว่า ทุ่งพันแอบพันเฝือเมืองแกน ที่มีมาตั้งแต่สมัยพญามังราย พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ นั้นมีอยู่จริงตามประวัติศาสตร์ล้านนา นอกจากนั้นยังมีความสำคัญทางโบราณคดี เพราะแหล่งที่ค้นพบนี้มีความสมบูรณ์ทั้งเตาเผาและตัวอย่างเศษถ้วยชาม ซึ่งในภาคเหนือตอนบนยังไม่เคยพบแหล่งใดที่มีความสมบูรณ์สวยงามเช่นนี้มาก่อน